ไม่เคยเปิดตู้นี้ให้ใครดูเลยนะ เนี่ยเห็นไหม
ว้าว
เดี๋ยวผมจัดแสดงพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมจะจัดของพวกนี้โชว์
โอเค
เออเดี๋ยวพอให้ดูหมดแล้วไม่มากันอ่ะเป็น เป็นสัตว์อาวุธที่ อ่าให้เรื่องของอ่ากันคุณกันของโบราณ
อ๋อครับ
อ่าเกี่ยวกับพวกกันพูดผีปีศาจต่างๆห้ามเอาห้ามเอามือไปลูบคม เขาบอกว่าการเอามือไปลูบคมหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นการไล่ของก็คือถ้าคุณมีของที่มันของดีอยู่ในตัวเนี่ยเป็นของเหนียวของคงกระพันของดีเนี่ยมันจะถูกคัดออกมันเขาเรียกว่าคัดของออกจากตัวถ้าคนที่เขาเล่นเครื่องรางเขาจะไม่ทำแบบนั้นก่อนจะไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ อ่ะนะครับโอ้โหนี่ผมไปเช่าพระมาเมื่อคืนกลับมาดึกพอสมควรนะครับก็ก็พอดี อ่า รุ่นใหญ่เรียกไปนะครับคือ ลูกค้าที่ผมไปซื้อมาเนี่ยเขาเป็นเป็นนักสะสมรุ่นเก่านะครับต้องบอกว่าเป็นเป็นคนสะสมเล่นเล่นทุกอย่างเล่นทุกหน้า นะครับเป็นเป็นคนที่สะสมเล่นพระทุกหน้า คือจะบอกก่อนว่าผมเช่าพระองค์หนึ่งเนี่ยโคตรประทับใจเลยองค์นี้องค์นี้ นี่เป็นพระบูชา องค์นี้นะครับถ้าเราดูเผินๆเนี่ย มันก็จะคือพระพระพุทธรูปพระพุทธรูปเชียงแสนนะครับเชียงแสนสิงห์สามนะถ้าคนดูเผินๆทั่วไป ดูลึกไปกว่านั้นคือ พระองค์นี้มันเป็นเชียงแสนที่เป็นสกุลช่างหิริพุนชัย ดูจากใบหน้านะครับดูจากใบหน้านะโหดูปาก แล้วก็ดูเนี่ยเห็นไหม มีนะมีเส้นหน้าผากเนี่ยมีหยัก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 เลยซึ่งเป็นศิลปะแบบเฉพาะนะครับเนี่ยก็สวยงามนะครับเป็นพระสมัย ปกติผมพระพุทธรูปเนี่ยถ้าเป็นพระสมัยเนี่ยผมจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะครับก็ ต้องบอกว่าผมชอบรัตนะนะศิลปะรัตนะก็เลยก็เลยไม่ค่อยได้แต่พอมีก็พอมีแต่ไม่ใช่ว่าไม่มีเลยก็พอมีนะครับ อ่ะแล้วก็นี่ได้มานี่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 อันนี้เป็นพระพุทธรูปงานแกะ อันนี้ก็ต้องประมาณรอสี่รอห้านะรายการที่สี่รายการที่ห้า สวยมากนะสวยมากนะอลังการนี่งานแกะนะครับ ดีเทลดีมากอ่ะไปต่อ นี่โอ้โห สังกัจจายอยุธยา แม่ สวยไหม
นี่เป็นไม้เหรอครับพี่โทน
ไม้แกะไม้แกะนี่ยิ้มแป้นเลยแล้วทองเต็มเปี้ยเลย นี่เดิมๆเลยนะปิดทองล่องชาติเลยนะ ปิดทองเนี่ยทาชาตินะครับแม่ อันนี้อันนี้ก็ยุทธยา อาจจะเป็นเกจิได้นะเป็นเกจิคือต้องเป็นต้องเป็นพระเกจิสำคัญนะ ที่จะทำอย่างนี้ นะครับอ้าวไปนี่ นี่สุดยอด นี่ กริดกริด อ่าเคยได้ยินไหมกริด ถ้าเรานึกภาพนะครับจริงๆแล้วบางท่านบอกว่าเฮ้ยกริดเนี่ยมันเป็นของอิสลามหรือเปล่าของมุสลิมหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วเป็นเป็นของดั้งเดิมของอินเดียเพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่า อ่ากริชเนี่ยเข้ามาตอนเข้ามาบ้านเราเนี่ยน่าจะประมาณสัก โอ้แต่ก็เป็นพันปีนะ สมัยลังกาสุกะเคยได้ยินไหมลังกาสุกะลังกาสุกะก็คือ
ไม่เคยอันนี้ไม่เคยได้พี่
เอ่อทางทางใต้อะทางอินโดนีเซียทางอะไรเงี้ยอ่ามาทางเนี้ยนะครับลังกาสุกะ
อ๋อพวกอินโดครับ
นะเพราะกริชเนี่ยต้องบอกก่อนว่าเนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเราดูเนี่ยนะครับพวกลายแกะพวกนี้มันจะเป็นลาย เป็นลายเทพจริงๆแล้วถ้าดั้งเดิมมันจะเป็นลายเทพจะเป็นอ่าพระแม่อุมากับพระศิวะแล้วก็แล้วก็พอเราพลิกเนี่ยพอพลิกเนี่ยมันจะเหมือนมันมันจะเหมือนศิวลึง
อืม
นึกภาพไหมครับมันจะเป็นก้อนเหมือนศิวลึงนะครับแล้วตรงนี้เนี่ย ตรงนี้เขาเรียกว่าคอช้างเนี่ยงวงช้างเนี่ย
อ๋องวงช้างครับ
อ่าตรงนี้ก็คือพระพิฆเนศ อ่าถ้าตามโบราณนะอ่าแล้วก็ แล้วก็ลายลายมีดเนี่ยลายมีดพวกเนี้ย ลายมีดพวกเนี้ย นะครับถ้าตามข้อมูลเขาบอกว่าลายมีดพวกนี้ ยิ่งมีลายขดเยอะๆเท่าไหร่เนี่ย จะยิ่งดีเพราะว่าเปรียบเสมือนแม่น้ำคงคา
อ๋อครับ
อ่านึกภาพออกไหมครับอ่าเนี่ยเนี่ยเขาเรียกว่า อ่ากริชที่มีลักษณะห้าชนิดห้าอย่างที่เป็นมงคล ถ้าถ้าตามความเชื่อนะเขาบอกเขาตามความเชื่อเนี่ย เป็น เป็นศาสตราวุธที่ อ่าให้เรื่องของอ่ากันคุณกันของโบราณ
อ๋อครับ
อ่าเกี่ยวกับพวกกันพูดผีปีศาจต่างๆและให้ความเชื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ก็คือแม่น้ำ ที่อยู่บนใบมีด นี่อันนี้อันนี้เก่านะอันนี้เป็นร้อยปีนะครับเป็นร้อยปีอันนี้กริชมีสองแบบก็คือแบบแบบใบตรงอย่างนี้เขาเรียกใบตรง อ่าอันนี้ใบหยัก ใบที่คล้ายๆคล้ายๆสายน้ำเห็นไหม อ่าเป็นสายน้ำอันนี้เป็นใบตรงแต่ว่าก็มีลายน้ำเห็นไหมครับ
อืม
อ่าบนกริชเนี่ยเขาจะมีลายน้ำนะครับ
อ๋อนี่ฮะ
อ่าแล้วพวกนี้ เนี่ยเห็นไหมตรงนี้เหมือนศิวลึงเห็นป่ะ เป็นป้องๆเห็นไหมครับศิวลึงคือจะบอกอย่างนี้ถ้าคนที่เขาเล่นอ่าเครื่องรางเนี่ยเขาจะหยิบปุ๊บเขาจะรู้เลยว่าอันเนี้ยมันเป็นของ มันเป็นของขนาดเป็นของดีเป็นของชนชั้นสูงอ่าไปดูภาพภาพวาดสมัยสมัยอยุธยานะ อ่าตอนพระนารายณ์ส่ง โกษาเหล็กโกษาปานไป อ่าเข้าเฝ้าพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ที่ฝรั่งเศสเนี่ย อ่าตอนนั้นเนี่ย เราจะดูที่เอวเนี่ย ที่เอวนะโกษาเหล็กโกษาปานเนี่ยจะพกกริชด้วยจะพกเป็นเห็นเลย
อืม
อ่าจะนิยมใช้ทางใต้ อ่าเขาจะนิยมทางใต้อ่ะดูชิ้นงานต่อไป นี่อันนี้คือที่ผมซื้อมาหรือว่าเช่ามาเนี่ยผมผมซื้อเป็นงานศิลปะนะครับ อันนี้เป็นเทวรูปเป็นเทวรูป อันนี้พระศิวะอันนี้พระแม่อุมานะครับทำไมถามว่าอ่ะแล้วรู้ได้ไงนี่นี่ทำรู้ได้ไงเป็นศิวะเขาดูจากการแต่งกายนี่พิฆเนศ อ่าชัดเจนเลยนะนี่เท่ากับนี่เป็นพ่อนี่เป็นแม่และนี่เป็นลูกนะครับก็คือ บ่งบอกถึงศิลปะอันนี้เป็นอินเดียเป็นงานอินเดียอันนี้ก็ ผมว่าเป็นอินเดียใต้ก็น่าจะเป็น พันปีบวกลบอะเป็นเทวโลกแบบพันปีบวกลบ
เป็นเนื้ออะไรครับพี่โทน
สำริดดิสำริดเป็นสำริดแบบทองผสมมาเป็นโลหะไม่แดงทีเดียวพวกนี้เขาเรียกว่า อ่าภาษาเซียนเขาเรียกว่าสนิมเขียวหรือสำริดสำริดชนิดเขียวสำริดเขียวมีสององค์นะครับเจ้าของเดียวกัน แล้วอันนี้มันมันพิเศษตรง เราจะเจอชิ้นงานแบบนี้ที่มันคล้ายกันอ่ะคือถามว่าเหมือนกันไหมไม่ได้เหมือนกันนะแต่คล้ายกัน เป็น น่ะเป็นไงเป็นงานคล้ายกันยุคเท่ากันนะ อ่าเนี่ยยุคเท่ากัน เห็นไหมแต่เป็นอินเดียเหมือนอินเดียเหมือนกันนี่เหมือนกันแต่อันนี้อันนี้รู้สึกจะไม่มีพิฆเนศ ไม่มีอ่าคล้ายๆคล้ายๆแต่ก็มีจะมีเทวดาเห็นไหม มีเทวดา ก็สวยงามอันนี้เป็นพระราชการ นะครับ นี่เป็นพระราชการเงินโอ้ที่เช่ามาเยอะนะครับโอ้มีมีดหมออีก อ่าเดี๋ยวดูมีดหมออีกนี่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 มีดหมออันนี้มีดหมอนะไม่ใช่มีดพยาบาลนะ อ่ามีดหมอก็อันนี้เป็นมีดหมอทรงไทย อ่าอันนี้อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลยนี่ปู่รอดแน่นอน ปู่รอดบางน้ำวน อ่าเป็นไม้แก่นขนุนเนี่ย นี่ศิลปะดูเนื้อไม้ดิ พวกไม้ขนุนนะ แกะเป็นปิดตาอันนี้ก็เป็นมีดปู่รอด นะครับก็สวยนะครับก็ เช่ามา อันนี้นี่ อ่าลิงจับหลักเป็นที่ไหนไม่ได้เลย หลวงพ่อดิ่งบางบัว พ่อดิ่งแน่นอนอ่าก็โหดูอายุดิ นี่เห็นไหมแล้วส่งมีดนะส่งมีดก็จะเป็นเนี่ยส่งภาคกลาง มีดหมอเนี่ยไม่ไม่ไม่ว่าอะไรก็แล้วแต่สัตว์อาวุธที่มีความคม ห้ามเอาห้ามเอามือไปลูบคม เขาบอกว่าการเอามือไปลูบคมหรือว่าอะไรเนี่ยมันเป็นการไล่ของก็คือถ้าคุณมีของที่มันของดีอยู่ในตัวเนี่ยเป็นของเหนียวของคงกระพันของดีเนี่ยมันจะถูกคัดออกมันเขาเรียกว่าคัดของออกจากตัวถ้าคนที่เขาเล่นเครื่องรางเขาจะไม่ทำแบบนั้น นะครับอันนี้ก็มีดเห็นไหมมีดพักกลางเนี่ยเป็นอย่างนี้ทรงปัตตาเนี่ยนะ คือใบใบเลื้อยใบแบบอ่าข้างเดียว นะครับอันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ อ่านี่ อ่าเขาเขามีความเชื่อว่าท้าวเวสสุวรรณคือเจ้าแห่งผีคิดง่ายๆคือมีดมีดเล่มนี้ จะต้องเอาไว้ทำอะไร โบราณเฉาะมะพร้าวล้างหน้าศพอ่าคัดของไล่ผีอ่าแล้วมีดหมอนะส่วนมากเนี่ยคมจะไม่คมมีดเนี่ยมันจะไม่คม เพราะเขาไม่ได้เอามาไว้เฉือน แต่จะแต่จะแหลมแต่จะไม่คมอ่าเหมือนเหมือนงี้ หลวงพ่อเดิมที่ผมใช้เนี่ย เนี่ยอันนี้อันนี้เห็นไหม อ่านี่หลวงพ่อเดิมที่ผมใช้เนี่ยนะครับ จะไม่คม เปิดปั๊บนี่เห็นไหม มันจะไม่คม อ่า มันจะไม่คมวางไว้นี่ก่อน นี่มานี่ นี่พระชัยราชการ อันอันนี้จริงๆแล้วบางคนไม่รู้ที่นะแต่ผมรู้ นี่พระชัยราชการ อันนี้เป็นพระชัยเป็นเขาเรียกว่าพระชัยวัดพระชัยนิ้วคือหน้าตักประมาณหนึ่งนิ้วไม่ไม่เชื่อลองวัดดูดิ อ่า แล้วก็จะคนจะไม่รู้นะนึกว่า เนี่ยประมาณหนึ่งนิ้วเห็นไหม
อ่าครับ
เห็นไหมพระชัยนิ้ว ถ้าเป็นทรงเนี้ยจำไว้เลยนะอันนี้คือหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรม อ่าเนี่ยพระชัยนิ้วหลวงพ่อพลอยวัดเงินบางพรม คนไม่ค่อยรู้ สวย นี่ นี่พระราชการเขาเรียกว่าราชการเชียงใหม่ ราชการเหนือเป็นศิลปะเชียงแสนสิงห์ สิงห์หนึ่ง นะแต่เป็นเงินนี่เป็นพระที่แบบสไตล์ห้อยคอ คนรุ่นเก่าๆเอามาห้อยคอจริงๆแล้วเขาไว้บูชาแหละ บูชาคือต้องบอกอย่างที่ผมเคยพูดเรื่องพระสำคัญไปเนี่ย เรื่องพระสำคัญเนี่ยก็คือเวลาลูกหลานเนี่ยจะไปต่างบ้านต่างเมืองเนี่ยเขาจะมีพิธีการหล่อพระให้ติดตัวไปเขาจะแจกให้เฉพาะคนแล้วเราไปห้อยพระเนี่ยมันจะดูแบบล้าหลังไง
อ๋อครับ
ในในในสมัยก่อนเวลาไปต่างประเทศอ่ะแต่ถ้าเกิดว่าถ้าเกิดว่าห่อผ้าไว้แล้วก็พกติดตัวเวลาไปที่ไหนก็เอาตั้งขึ้นมาตั้งบูชาเขาจะเป็นแบบนั้นนี่นี่คือเป็นเป็นเป็นวัฒนธรรมของของเรานะ อ่าโอ้โหอันนี้อันนี้สุดยอดเลย งานแกะทางเหนือ อ่างานแกะทางเหนือ นะครับโอ้โหนี่ปริหมดแล้วนะครับปริหมดนะครับ อันนี้สุดยอดเลยหลวงปู่รอดวัดบางน้ำวน
อ๋อของหลวงปู่รอด
ใช่อันนี้คือเทพเจ้าแห่งการขอ เทพเจ้าแห่งการขอชูชก
ชูชก
อ่าชูชก อันนี้อันนี้อันนี้เท่มาก นี่นุ่งเงินด้วยนะเนี่ยนะ เขาต้องแบบชอบมากนะเขาถึงไปทำแบบนี้ โอ้โหนี่ วิทวาลนี่ เป็นงานแกะเหมือนกัน งานแกะ อันนี้ก็จะเป็นพวกงานแกะโบราณ ใช่ไหมคลาสสิก คลาสสิกคลาสสิกคือเราเราเล่นความคลาสสิกเนาะ เนี่ย โอ้โหราชการ เนื้อทองคำ
อันนี้คือเนื้อทองคำ
ทองคำนี่ไงเป็นทองคำแต่ดำปีหมดเลย
อ๋อ อันดำนี่คือเกิดจากยังไงครับ
ดำเขม่าตั้งไว้เฉยไงอย่างเงี้ย
อ๋อครับ
เออพวกคราบต่างๆเขาก็มาแบบโดนไง นี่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  นี่เชียงแสนสิงสาม ไซส์นิ้วเดียวเป๊ะเลย ไซส์หนึ่งนิ้วเนี่ย
ครับ
อ่ะ เป๊ะเลยโอ้โหเนื้อนี่เป็นสำริดแบบสิงสามเลยนะ นี่หนึ่งเดียวในในโลก โอ้นี่ สุดยอด นี่งานแกะสมัยอยุธยา handmade นะพวกนี้สมัยอยุธยา นี่ นี่เป็นพระเงิน ทั้งองค์ นี่ เป็นพระในช่วงสมัยอยุธยา แต่พระพระนี้ต้องบอกว่าเป็นเป็นศิลปะอ่าเขมรหรือกัมพูชาฝั่งนู้นนะเห็นไหม
อ๋อครับ
น่าจะไม่เหมือนเรา โอ้นี่ โอมศรีคเนสายานมหานะเป็นงานแกะเหมือนกัน งานแกะงานแกะงานแกะ นี่ อ่าสุโขทัย ลีลา
ลีลา
ลีลากล้วยตากครับกล้วยตากมันจะเหมือนกล้วยตากนะ
อ่าฮะครับ
อ่าสุโขทัย บ้านพี่อยู่สุโขทัยเพราะบ้านพี่ไฟไหม้เฮ้ยใช่ป่ะ
เพลงต้องมา
บ้านพี่อยู่สุโข ทัย
นี่องค์นี้บางคนไม่รู้จัก เออบางคนไม่รู้จักบางคนก็ตีไปหลวงพ่อดงพ่อดิ่งจริงๆแล้วเป็นสังฆราชแพร มีภาพภาพหนึ่งเนี่ย จะเป็นภาพนั่งอย่างนี้เลยเนี่ยเอาต้นแบบ ว้าว นี่
ปัจจุบัน
นี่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 ต้องไปใส่เอฟเฟกต์หน่อย ว้าวนี่ปล่อยบัวธนู <laughs> อันนี้เป็นบัวธนูของทางเหนือ อันนี้เป็นของครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้
โอ้ผมรัก
ครูบานันตาวัดทุ่งม่านใต้นี่โอ้โห นี่โหมีคาบเทียนด้วยป่ะ เห็นป่ะเขาทำพิธีแบบไพ่ของเวท บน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  โอ้ยพวกนี้ของขลัง ลองจุกนะจุกบัวธนู นี่ อันนี้เป็น ปรุหนัง
ดูหนัง
สุดยอดตำนานปรุหนัง
โอ้โห
อันนี้เป็นปรุหนังพิมพ์พิเศษ อ่า
เดี๋ยวคุณพี่โทนพี่
เป็นพิมพ์พิเศษ อันนี้ขึ้นกุที่ ที่ วัดเทวะ สังฆารามกาญจนบุรี วัดเทวะคือไม่ได้กุของอยุธยาแต่เป็นพระใน ในยุคอยุธยา
ครับ
แต่ไปฝังกุที่วัดเทวะ องค์นี้ผมชอบมาก เป็นพระพิฆเนศเนี่ยเดี๋ยวผมจะไปทำตลับห้อย
โอ้โห
เป็นพระพิฆเนศสำริดอินเดีย อันนี้อายุก็ประมาณสัก เจ็ดถึงแปดร้อยปีเป็นสำริด แต่ไซส์เล็กมากนะไซส์ประมาณเซนเดียวอ่าชอบชอบคือเพิ่งเพิ่งผ่านวันคเนศจตุรถีไปไง
เมื่อวันที่สิบ
ผมจริงๆแล้วผมมีเยอะนะอันนี้เดี๋ยวผมให้ดูนี่เดินตามมา จริงๆแล้วผมมีเยอะพี่เนศเนี่ยผมชอบนี่นี่คุณดูดิ ไม่เคยเปิดตู้นี้ให้ใครดูเลยนะแพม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  เนี่ยเห็นไหม
ว้าว
พี่เนศทั้งเลยเดี๋ยวผมจัดแสดงพิพิธภัณฑ์เนี่ยผมจะจัดของพวกนี้โชว์
โอเค
เออเดี๋ยวพอให้ดูหมดแล้วไม่มากันอ่ะโธ่ใช่ป่ะนี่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  โอ้โหนี่ โอ้โหนี่สวยมาก พระพุทธรูปเป็นศิลปะ ลังกา อ่าลังกาเห็นไหมเป็นยืน ศิลปะเนี่ยเขาก็ล้อๆกันมา
อืม
ล้อๆแต่นี้ยุไม่ถึงขนาดนั้นนะอันนี้อาจจะอายุอายุสองสามร้อยปีอะไรเงี้ยแต่สวยมากนะยืน อ่าชุดนี้นะแล้วก็ชุดนี้ชุดนี้เป็นพระหลักๆจะมีอะไรอ่ะปู่ภู ปู่บุญโอ้โหสังกระจายนี่โคตรโคตรคลาสสิกเลย นี่เบตงเบอร์ห้าห้า ชุดหลวงปู่โต๊ะนี่
เบอร์ห้าห้าด้วย
เบอร์ห้าห้าเลย องค์นี้ห้อยไปชีวิตมีแต่ความสุข ห้าห้าหัวเราะตลอดขำทั้งวันนี่ปู่รอดแม่ปู่ทวดพระรอด พระรอด
ถึงพระรอด
พิมพ์พระรอดนี่พระรอดใหญ่ด้วยพระรอดหน้าใหญ่ สวย เบ็ดเสร็จหมดนี้กองนี้ โอ้โห คิดไม่ถูกเลยว่ะ สิบล้านสิบ สิบห้าล้าน หมดนี่ ครั้งที่แล้วมีพระบูชามีนู่นมีนี่
ใช่ครับ
เดือนนี้เช่าพระไป ยังไม่ครบเดือนเลยเช่าพระไป จะสามสิบล้านแล้วอ่ะ นี่เฉลี่ยเช่าวันละล้านนะเนี่ย โอ้เราเช่าเยอะมากนะเช่าเยอะมาก ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเดี๋ยวผมจะได้มาทำบ่อยๆนะครับมาให้ท่านดูหน่อยว่าผมเช่าอะไรบ้างแต่ละเดือนแต่ละเดือนใครอยากปล่อยพระเช่าผมก็ส่งมาที่ ไลน์แอดผมจะติดต่อกลับเฉพาะองค์ที่ผมสนใจถ้าส่งมาแล้วผมไม่ได้ผมไม่ได้ติดต่อกลับแสดงว่าผมยังไม่สนใจบางทีไม่ได้เปิดอ่านเห็นรูปแล้วแต่คุณส่งเยอะไงผมไม่ได้คลิกเข้าไปดูไงเพราะไม่งั้นถ้าคลิกเข้าไปดูมันจะค้างนะครับก็ลองดูลองดูส่งมาครับถ้าสนใจติดต่อกลับแน่นอนครับ ไปครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ Line at sign โทนแปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์ สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 